ก็สวัสดีครับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับกับช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ครับซึ่งนิกคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงที่จะรู้กันดีใช่ไหมครับว่าตอนนี้เรากำลังอยู่กับความสนุกสนานแล้วก็ความสยองขวัญในรายการ SCP Story ครับเย้ วันนี้นิกก็มีเรื่องราวของ SCP รายการที่น่าสนใจนะครับมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังอีกเช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังนะครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาหรือว่าดูคลิปจากช่อง Nickymouth แล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับและที่สำคัญสำคัญที่สุดครับเพื่อให้เกิดการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับผมและช่อง Nickymouth นะครับก็ยังมีเพจมี ไอ จี แล้วก็มี TikTok นะครับให้น้องๆกดติดตามกันเพื่อที่จะได้รับความบันเทิงกันครบทุกรูปแบบเลยครับอ่ะและเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมสำหรับ SCP ในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ SCP SCP อะไรวะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ SCP สามสองสาม ครับ Wendigo School SCP สามสองสาม หรือว่าที่ใครๆรู้จักกันในชื่อ Wendigo School นั้นเขาจัดอยู่ในคลาสของยูคลิดครับแหมนานๆก็จะมียูคลิดโผล่มานะครับเพราะว่าที่เล่ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น creature ทั้งนั้นเลยครับเขาบอกว่ารูปลักษณ์ของมันนั้นเป็นกะโหลกศีรษะของสัตว์มีเขาที่ไม่ได้บ่งบอกหรือว่าระบุว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใดครับความยาวของตัวกะโหลกเนี่ยวัดได้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรความสูงเนี่ยสามสิบเอ็ดเซนติเมตรครับแล้วก็มีเขาที่งอกออกมาทั้งสองข้างเหมือนกับกวางครับซึ่งงอกออกมาทั้งสองฝั่งของหัวกะโหลกสภาพโดยรวมใน SCP สามสองสาม นั้นมีร่องรอยของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสตามธรรมชาติโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันมีลักษณะของพื้นผิวที่ไม่เรียบเนียนครับมีริ้วรอยของการผุกร่อนแล้วก็ผ่านการฟอกสีที่พื้นผิวชิ้นส่วนตรงขากรรไกรล่างเนี่ยหลุดหายไปครับด้านหลังของกะโหลกศีรษะเนี่ยมีช่องว่างรูปไข่อยู่ที่บริเวณกึ่งกลางครับโดยไอ้ช่องวงรีเนี้ยมันสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรแล้วก็กว้างอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตรมีความลึกอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรครับซึ่งบ่งบอกว่ามันถูกเจาะหรือถูกแกะสลักด้วยเครื่องมือบางอย่างที่เป็นหินครับเอาหินกระเทาะ เหมือนคนสมัยก่อน SCP สามสองสาม นั้นมันไม่ใช่กะโหลกศีรษะของสัตว์มีเขาที่คล้ายกับกวางเซอร์วิสธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันยังสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก ทั้งทางหูการได้ยิน การสัมผัสแล้วก็ทางสายตา ในระยะรัศมี ห้าสิบ เมตรครับ และมันยังสามารถเคลื่อนไหวได้เล็กน้อย เช่น การสั่นสะเทือนของกะโหลกครับ โดยทั่วไปแล้วมันจะเคลื่อนที่โดยการเคลื่อนห่างออกเล็กน้อยถ้าหากว่ามีคนที่เข้ามาในห้องกักกันของมัน หรือว่าเมื่อมันถูกสัมผัสครับ ประมาณว่าสามารถเคลื่อนขยับกระเถิบหนีได้นิดหน่อยครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็เคยมีบ้างครับที่มันแสดงถึงการเคลื่อนไหวที่มากกว่านั้น เช่น การพุ่งใส่บุคลากรครับ หรือว่าการพุ่งกระแทกกับกระจกห้องกักกันเพื่อที่จะพยายามหนีออกมา SCP สามสองสาม นั้นสามารถแผ่พลังงานบางอย่างออกไปได้ในรัศมีถึง สิบห้า เมตร ซึ่งทำให้บุคลากรหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีนี้เกิดความกระตุ้นอยากจะกินเนื้อมนุษย์ขึ้นมาครับ และคนที่ได้รับผลกระทบพวกนั้นเนี่ยก็จะมีอารมณ์ที่เกลี้ยกล่อมอย่างรุนแรงด้วย และหลังจากการสัมผัสพลังงานนั้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่สัมผัสเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกที่อยากจะนำเอา SCP สามสองสาม เนี่ยมาสวมที่ศีรษะ โดยสวมผ่านช่องว่างทางด้านหลังของ SCP สามสองสาม ครับ แต่ด้วยความที่ช่องว่างนั้นเนี่ยมันมีความกว้างที่จำกัดครับ ถ้าหากว่าศีรษะไม่สามารถผ่านเข้าช่องนั้นได้เนี่ยคนคนนั้นก็จะพยายามทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการทุบที่หัวตัวเอง หรือว่าเอาหัวโขกกำแพงเพื่อที่จะให้สามารถใส่ SCP สามสองสาม ได้ครับ และเมื่อมาถึงจุดที่สามารถสวมใส่ SCP สามสองสาม ได้ บุคคลนั้นก็จะถูกเรียกว่า SCP สามสองสาม หนึ่ง และหลังจากนั้นเพียงแค่หนึ่งนาทีหลังจากที่ได้มีการสวมใส่ SCP สามสองสาม สำเร็จ SCP สามสองสาม หนึ่ง ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ร่างกายอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว ร่างกายของพวกเขาจะเกิดการสูญเสียไขมันไปอย่างรวดเร็วครับ จะมีการสร้างขนแล้วก็เม็ดสีเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณร่างกาย ตามมาด้วยการฉีกออกของบริเวณง่ามนิ้วครับ ฟันก็จะงอกยาวผิดปกติ รวมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยก็มีลักษณะบวมคล้ำเหมือนอาการบวมน้ำเหลือง น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย นอกจากนี้ครับ สามสองสาม หนึ่ง เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะมีความแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ามันจะมีความทนทานความเจ็บปวดได้มากกว่ามนุษย์ทั่วไป กระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เขามีความต้องการอาหารมากขึ้นเช่นกันครับ โดยมันจะเกิดความรู้สึกหิวได้ในทุกๆ สิบห้าถึงสามสิบ นาที มันจะต้องการแสวงหาหรือว่าออกล่าเพื่อที่จะระงับความหิว แต่ถ้ามันไม่สามารถออกล่าเหยื่อได้ หรือว่าไม่มีเหยื่อมาเป็นอาหาร มันก็จะอยู่นิ่งๆ จำกัดการเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดครับ คล้ายๆกับการจำศีลครับ เอาง่ายๆครับน้องๆ ถ้าหากว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ถ้าหากเรานำเอา SCP สามสองสาม เนี่ยมาสวมปุ๊บเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย มันก็จะเหมือนกับแปลงสภาพกลายเป็นสัตว์ร้ายครับผม จะรู้สึกอยากออกล่าเหยื่อ แล้วก็มีความแข็งแกร่งทนทานเหมือนกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายนั่นเองครับ อาหารของ SCP สามสองสาม หนึ่ง นั้นจะเป็นเนื้อมนุษย์เท่านั้นครับ ถึงแม้ว่า มันจะสามารถรับพลังงานแล้วก็สารอาหารจากรูปแบบอาหารประเภทอื่นได้ แต่มันก็เลือกที่จะกินแต่เนื้อมนุษย์เท่านั้นครับ มีรายงานว่า SCP สามสองสาม หนึ่ง นั้นมีทักษะในการสื่อสารภาษาพื้นเมืองได้ คือแบบว่าจู่ๆเอา SCP สามสองสาม มาสวมเนี่ยก็จะกลายเป็นสามารถสื่อสารภาษาพื้นเมืองได้เลยเหรอ เขาบอกว่ามันเป็นภาษาของชนกลุ่มน้อยครับที่มีชื่อว่าภาษาโพทาวาโทมี คือมันเป็นภาษาของชนพื้นเมืองอเมริกันครับ โดยที่ชนกลุ่มน้อยพวกนี้เนี่ยจะอาศัยอยู่ที่บริเวณเกรทเพลนส์แม่น้ำมิสซิสซิปปีตอนบน แล้วก็ภูมิภาคเกรทเลกทางตะวันตกครับ เคยมีการบันทึกถึงเหตุการณ์ที่ สามสองสาม หนึ่ง นั้นหลุดออกมาจากห้องกักกัน ซึ่งมันส่งผลให้บุคลากรหรือว่าเจ้าหน้าที่จำนวน สิบสอง คนเนี่ยเสียชีวิตด้วยฝีมือของ สามสองสาม หนึ่ง ครับ พวกเขาได้มีการบันทึกเสียงของมันเอาไว้ครับ และเมื่อถอดความหมายของเสียงนั้นออกมาเนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้า SCP สามสองสาม หนึ่ง เนี่ยมันพูดว่า หิว หิวเหลือเกิน หิวตลอดเวลา ข้าต้องกิน ข้าอยู่คนเดียว หิวเหลือเกิน มาที่การค้นพบ SCP สามสองสาม กันบ้างครับ SCP สามสองสาม นั้นถูกพบครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ มันอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลสาบแห่งหนึ่งในแคนาดา มันเป็นตำนานของชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นประชากร พวกเขาเนี่ยได้บูชา สามสองสาม หนึ่ง ด้วยการสังหารบุคคลอื่นครับ แล้วก็นำศพไปให้ สามสองสาม หนึ่ง เนี่ยกินเป็นอาหาร คล้ายๆกับเป็นเครื่องสังเวยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการสู้รบกับชนเผ่าอื่น เพื่อรักษาดินแดน เพราะว่าไอ้เจ้า SCP สามสองสาม หนึ่ง เนี่ยมันมีความสามารถ มันมีความ ป่าเถื่อนเหมือนกับสัตว์ร้าย แล้วมันก็มีความทนทานแข็งแกร่งมากๆนั่นเองครับ แต่ว่าในการสำรวจเจอเขาในครั้งนั้นเนี่ยทางองค์กรก็สามารถที่จะจับ สามสองสาม หนึ่ง ได้ แล้วก็มีความพยายามที่จะเคลื่อนย้ายเขาเพื่อที่จะไปกักกันที่ไซต์ เก้าหนึ่ง ครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับที่ SCP สามสองสาม หนึ่ง นั้นได้เสียชีวิตลงจากการหิว ในขณะที่มีการเคลื่อนย้ายเขาไปที่ไซต์ เก้าหนึ่ง ครับ ชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเจมส์นามากูดเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมบุคคลอื่น เพื่อที่จะนำศพเนี่ยไปให้กับ SCP สามสองสาม หนึ่ง ได้ถูกนำมาที่ห้องสอบสวนครับ เขาถูกตั้งคำถามว่าเขาแล้วก็ชนเผ่าเนี่ยค้นพบ SCP สามสองสาม หนึ่ง ได้ยังไง เขาก็เลยเล่าให้ฟังครับว่ามีอยู่คืนหนึ่งในขณะที่เขานอนหลับเนี่ยเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อเขาออกไปดูครับ เขาก็พบกับชายคนหนึ่งที่มีร่างกายที่แปลกประหลาดครับ ปรากฏตัวออกมาจาก ป่าบริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้าน มันได้ฆ่าเพื่อนของเขาที่อยู่ตรงหน้าครับ แล้วมันก็หยุดจ้องมองมาที่เขา พร้อมกับพยายามที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างครับ ซึ่งชายลึกลับที่อยู่ในหัวกะโหลกนั้นก็ได้พูดออกมาว่า เข้ามากินสิ เสียงนั้นเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกกลัวจนหนาวสั่นครับ และในทันใดนั้นครับ เขาก็เพิ่งจะสังเกตว่าตัวเขาเองนั้นสามารถสื่อสารกับเจ้าเวนดิโก้ได้ หลังจากนั้นเขาก็รู้เพียงแต่ว่าเขาต้องฆ่าคนอื่นเพื่อส่งมอบร่างกายให้กับ SCP สามสองสาม หนึ่ง หรือว่าเวนดิโก้เพื่อให้เวนดิโก้กินเป็นอาหาร เขายังบอกอีกว่าเขารู้สึกว่าเวนดิโก้เนี่ยจับตามองเขาอยู่ทุกฝีก้าวทุกลมหายใจครับ ผ่านทางสายตาของเขาเองครับ สยองขวัญ หลังจากการสัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถามเนี่ยเจมส์มากุสก็ถูกลบความทรงจำทันทีครับ และเขาก็ถูกปล่อยตัวกลับไปสู่ชุมชนของคนในหมู่บ้านของเขาที่ถูกลบความทรงจำเช่นกันครับ เรามาดูที่ระบบการจัดการกักกันเจ้า SCP สามสองสาม กันบ้างครับ มันเนี่ยถูกกักกันแล้วก็ถูกเก็บไว้ในห้องคอนกรีตที่มีขนาด สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตร ในไซต์ เก้าหนึ่ง ซึ่งมันถูกวางไว้กลางห้องครับ บรรจุอยู่ในภาชนะที่มีขนาดจุ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร หนา แปดจุดแปด เซนติเมตรครับ แล้วก็หุ้มด้วยเกราะใส ภาชนะที่บรรจุนั้นปูด้วยลามิเนตครับ มีช่องให้แสงส่องผ่านเพื่อมองเห็น ห้องกักกันนั้นมีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวครับ และมันก็ถูกล็อกอย่างแน่นหนา พร้อมทั้งมีการสังเกตจากระยะไกลตลอดเวลา มีข้อห้ามอย่างเคร่งครัดครับ ไม่ให้บุคลากรภายนอกเนี่ยเข้าไปในห้องกักกัน ยกเว้นเพื่อการเข้าไปตรวจสอบความเรียบร้อยภายใน ซึ่งจะมีการตรวจสอบอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกๆสองสัปดาห์ครับ อย่างที่เคยบอกไปครับว่า สามสองสาม นั้นเคยพุ่งชนกระจกของห้องกักกันครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อตรวจสอบพบความเสียหายใดๆ ก็จะต้องได้รับการซ่อมแซมทันที บุคลากรที่เข้าไปในห้องกักกันนั้น ก็จะต้องเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ การสื่อสารใดๆไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าการเขียนที่เกิดขึ้นในห้องกักกันของ SCP สามสองสาม นั้น จะต้องเป็นไปในภาษาอื่นครับ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศส และในกรณีที่ SCP สามสองสาม นั้นพยายามจะหนีออกจากห้องกักกัน หรือว่ามีการสร้าง SCP สามสองสาม หนึ่ง ขึ้นมา บุคลากรทุกคนเนี่ยจะต้องอพยพออกจากไซต์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ไซต์นี้จะต้องถูกล็อกดาวน์ทันทีครับ และนี่ครับก็คือเรื่องราวของ SCP สามสองสาม ครับผม Wendigo School ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนิกคิดว่าเรื่องราวของ SCP สามสองสาม เนี่ยมันน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานเวนดิโก้ครับ มันเป็นสัตว์ร้ายซึ่งอยู่ในความเชื่อของอินเดียแดงเผ่าต่างๆ ทั้งในแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ เขาบอกว่าเจ้าเวนดิโก้เนี่ยมันคล้ายๆกับซอมบี้ที่เป็นปีศาจร้ายแห่งป่าที่เข้าสิงผู้คนให้กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองเป็นอาหารครับ พวกมันนะมีรูปร่างผอมบางจนเห็นกระดูก ผิวหนังซีดเหมือนศพ ดวงตาลึกโบ แล้วก็ริมฝีปากแห้ง มีเลือดติดอยู่ที่ริมฝีปากด้วยครับ แถมยังมีเขี้ยวที่ยาวแล้วก็ลิ้นที่สามารถยาวตวัดไปมาได้ตลอดเวลา ในตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเวนดิโก้เนี่ยจะมีกลิ่นตัวที่เหม็นคล้ายกับกลิ่นซากศพขณะเน่าเปื่อยอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งเวนดิโก้เนี่ยสามารถเติบโตแล้วก็มีร่างกายที่ใหญ่โตตามระยะเวลาในการสั่งสมการกินเนื้อมนุษย์นั่นเองครับ เดี๋ยวนะมันมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเวนดิโก้จริงๆนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นโด่งดังมากครับ เกิดขึ้นในช่วงปีคศ หนึ่งพันแป แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่รัฐแอนเบอร์ตาในแคนาดาครับ เมื่อนักดักสัตว์ที่มีชื่อว่า สวิฟต์รันเนอร์ครับถูกจับในข้อหาฆาตกรรมสมาชิกในครอบครัวตนเอง รันเนอร์เนี่ยได้สังหารแล้วก็กินเนื้อพวกเขาในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานครับ ซึ่งเขาอ้างว่าเขาถูกวิญญาณเวนดิโก้เข้าสิงทำให้เกิดพฤติกรรมแล้วก็การกระทำเช่นนั้น ในที่สุดครับรันเนอร์ก็ถูกพิพากษาให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอครับ และนี่คือเรื่องราวของตำนานเวนดิโก้ที่เกิดขึ้นจริงครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการบันทึกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าการกระทำของเขานั้นทำไปเพราะว่าเวนดิโก้เข้าสิงหรือว่าเป็นอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นทางจิตครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ เอาเป็นว่านี่คือเรื่องราวของ SCP สามสองสาม ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ หรือว่าชอบ SCP ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับ และคลิปต่อไปอยากฟัง SCP ตัวไหนก็อย่าลืม request กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ ดิกอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ และพบกับรายการ SCP Story ได้ใหม่ครับ ในสัปดาห์หน้า วันนี้นิกและรายการ SCP Story ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ